มหาวิทยาลัยมหิดลจับมือ Milk Plus and More ทำวิจัยผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมสร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ปลอดภัยและได้รับมาตรฐาน มีส่วนผสมจากสมุนไพร 100% ส่วนผสมหลักคือหัวปลีและอินทผลัม ประกอบด้วยใยอาหารและแคลเซียมสูงช่วยบำรุงครรภ์บำรุงเลือด พร้อมกระตุ้นน้ำนมสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือคุณแม่หลังคลอดค่ะ
จริงๆอาหารที่เพิ่มน้ำนมเนี่ยมีกันมานานนะอาหารเนี่ยค่ะมีความสำคัญกับแม่มากนะคะแม่ที่ตั้งแต่ตั้งครรภ์ละนะคะจนถึงให้นมบุตรเนี่ยนะคะต้องได้รับประทานอาหารที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องเนาะอาจารย์เองก็ได้ทำการศึกษานะคะเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินอาหารเหล่านี้เนี่ยเยอะกับคนที่กินไม่กินนะคะหรือกินน้อยก็ผลปรากฏว่ามันก็ เห็นว่าอาหารเหล่านี้ค่ะมันไปทำให้มีน้ำนมเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับแม่ที่กินอาหารเหล่านี้เยอะเนี่ยก็จะทำให้น้ำนมเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็อาจารย์ได้ตีพิมพ์ลงวารสารทางวิชาการแล้วนะคะ
เราก็ได้เอา Product ที่เรามีอยู่แล้วนะคะไปขอความร่วมมือทางมหิดลให้ทำการวิจัยออกมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขายมานานแล้ว แล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกมาว่าเห็นผลดีมาก คราวนี้การที่จะได้รับเสียงตอบรับที่จริงเนี่ยก็คือเลยมีการทำวิจัยจริงจังกับทางมหิดลค่ะ จากการทำวิจัยเนี่ยผลออกมาดีมาก ดังนี้เนี่ยเราก็ต้องการ confirm เพราะว่าการที่เราจะแตกต่างกับคนอื่นเนี่ยก็เป็นตัวที่มีวิจัยรองรับ และเห็นผลชัดเจนเนี่ยแหละค่ะ